三刀流奥義。一大三千大千世界。
แตกครับผม ยับเยิน ไปซะตามโลกธาตุไป ครับสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับผมพบกับ Channel Artornative กับเกม onepiece bountyrush ครั้ง วู้ฮู้สวัสดีครับผมตื่นเต้นอะไรขนาดนั้นนะครับผมก็บอกเลยนะครับ ฝากติดตาม Fanpage กันด้วยนะครับใครที่ถึงพี่ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันมากๆเลยนะครับ พี่ก็จะได้มีกำลังใจในการทำคลิป <coughs> นะครับผมเสียงก็จะแหบนิดนึงนะโอเคนะครับเพื่อนๆครับมีเคยมีคนขอพี่ก็มานะครับบอกว่า
พี่ช่วยเล่น Roger กับ Oden หน่อยได้ไหมคือ
ว่ายุคนี้มันแบบมันยังเล่นได้ไหมพี่คือมีคนถามแบบนี้ใน stream ด้วยนะครับผมนะแล้วก็ เอ่อแชทเข้ามาถามด้วยนะครับ พี่ก็ เลยรู้สึกว่าอ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองทำกันดูนะครับเดี๋ยวมาดูในส่วนของปาร์ตี้กันก่อนนะครับว่าเล่นแบบไหนดีนะครับ โอเคนะครับนี่ก็คือเป็นค่า sup Roger และ Oden ของพี่นะครับถามว่าเยอะไหมมันก็ประมาณหนึ่งนะประมาณหนึ่งนะแต่ว่าก็ยังไม่ถึงขั้นแบบว่าจะ full อะไรขนาดนั้นนะครับผมคือพี่กำลังคิดว่า ถ้ามันจะ full เนี่ยมันก็ต้องแบบ tag เยอะหน่อยสำหรับพี่ก็คือ tag จะมีแค่นี้นะครับ วิธีการจัด tag เพิ่มนะครับจริงๆมันจัดได้อีกนะรุ่นชั่วร้ายก็ได้นะหรือว่าแบบพารามิเซียกับตันได้นะครับผมวิธีการจัดผมว่ามันก็ต้องมีตัวละครที่เนี่ยครับหนวดขาวเนี่ยต้องเอาเข้ามาแล้วก็บาวแมนนะอันนี้น่าน่าจะได้พอดีนะครับผมสำหรับหนวดขาวกับบาวแมนนะอืมนะครับแล้วก็ใส่แกนลายที่จะได้โดนปาดไม่ตายนะครับผมโอเคนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาใส่เหรียญนิดนึงนะเนื่องจากว่าเออช่วงหลังมาพี่ไม่ค่อยได้เล่นในเรื่องของ Roger แล้วก็ Oden คือเล่น Oden อ่ะเล่นอยู่นะครับผมแต่ว่า Roger เนี่ยไม่ค่อยได้เล่น นะแล้วก็แน่นอนว่าสมัยก่อนพี่อัพมันนะครับผมก็เป็น boost ยี่สิบเก้า นะแล้วก็ อนาคตพี่ต้องอัพ boost สามแน่นอนสำหรับ Roger นะครับเพราะว่าในปัจจุบันเอ่อในส่วนของ Roger เนี่ยสังเกตเลยนะครับผมว่าจะเจอ boost สามกันเยอะแล้วนะเพราะว่า มันกำลังเข้าสู่ meta ฟ้านะครับผมนี่อันดับสูงสุดที่ผ่านมาพี่อันดับสามสิบเลยนะต้องบอกก่อนนะคือเมื่อก่อนเล่น Roger เป็นตัว main จริงๆนะครับผมแต่ยุคนี้ก็คือไม่ได้เล่นละ นะเออนะครับผมแต่ว่าพลังก็ถือว่าเยอะนะสำหรับพี่นะครับผมในความคิดพี่อาไคนุกับ Roger ถ้าเป็นพี่พี่เลือกอะไรนะครับผมคือปัจจุบันนะพี่ถนัดอาไคนุมากกว่าแต่ว่าอาไคนุมันมีมันเป็นตัวที่แพ้ทางสีฟ้าอย่างรุนแรงนะครับผมแล้วก็ ผมว่าถ้า คือต้องพูดจริงๆนะอาไคนุจริงแม่งหลังๆแม่งเล่นเหมือน legend เลยนะครับผมถึงแม้มันจะเก่งมันจะโหดก็ตามนะแต่ว่าด้วยความที่มันตายง่ายนะถ้าเทียบ Roger แล้วนะครับผมแต่ทีเนี้ย ความยากของ Roger เนี่ยมันคือมันแพ้ไคนุไงเข้าใจป่ะแต่มันก็ไม่ได้แพ้ขาดนะมันก็แพ้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะมันแพ้ถือว่าเยอะนะครับผมแต่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือมันเป็นโอกาสที่เราจะสร้างในการที่จะฆ่าเขานะครับผมแต่อย่าลืมว่าหนึ่งเกมมันคือสามนาที เราแพ้มันไม่ได้แพ้ที่ว่าเรา หนึ่งหนึ่ง แต่เราจะแพ้เพราะว่าสามนาทีเนี่ยแหละเพราะว่า Roger มันอาจจะยืนนานไม่ได้ ถ้าเทียบกับยุคก่อนนะครับผมดังนั้นนี่คือ เรื่องราวของ Roger เลยนะครับผมแล้วก็โอเด้งก็คือยึดธงอย่างเดียวนะครับบวกไม่ได้แล้วนะครับเจอไคนุก็คือแบบ skill ไม่ค่อยโดนแล้วนะเออนะครับไม่เป็นไรพูดพร่ำทำเพลงเดี๋ยวไปเล่นกันเลยดีกว่านะครับผมสำหรับเอ่อ Roger นั่นเองนะครับ นะครับโอ้โหเจออาคาเพียบเลยนะครับเดี๋ยวเราไปตรงกลางกันเลยนะครับวันนี้จะได้ติด fucking boot ก่อนนั่นเองนะ โดนแล้วครับผมผมไม่คิดว่าจะ skill นี้ โอเคหลบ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 มากันหลบมากัน หลบมากันใจเย็นใจเย็นเออลงมาก่อนลงมาก่อนธงบีเรายึดเรายึดเอาเรื่องกันนะเรายึดเอาเรื่องกันใจเย็นเรายึดเอาเรื่องกัน เออได้เว้ย แล้วก็พุ่งไปล่างครับแฟบ แล้วจากดำนี่น่าจะถูกใจโอเด้งใส่วิ่งอยู่นะ แต่มันก็ไม่ได้ง่ายนะผมบอกก่อนไม่ได้ง่ายนะครับผม เพราะว่าเดี๋ยวนี้ meta แดงมาเยอะมากโอเคครับผมยืนเติมเกจนิดหนึ่งนะ เดี๋ยวให้คิดลงมาก่อนให้คิดลงมาก่อนถ้าคิดลงมาเสร็จเรานะ ดู map นะครับผมเกมนี้ต้องอาศัยการดู map ดีๆ นั่นเอง หุยกระเด็น โอเคอ่า Roger เมื่อกี้ Roger ดอนดีกว่า อ้าวโดนชาร์จเหรอ โอเค ชาร์จไม่ว่ากัน ไม่ว่ากัน skill ไปแล้วนี่ skill ไปแล้วดิอ้าวเล่นแง่ว่ะเฮ้ย Roger เล่นแง่ว่ะ โอ้เลือดเลือดจะหมดเลยอะเลือดจะหมดเลยอะ ผมมี skill พุ่งแล้วนะครับผม เออโดดไปก่อนนะ โดดโลกาลงไปก่อน ใจเย็นใจเย็นโอ้โหเป็นอาคาว่ะเชื่องานหยาบแล้ว เป็นอาคานะจ๊ะ เออ หลบไปก่อน ตีตีต่อจังหวะโอ้โหสองจังหวะยังไม่ไหวนะครับผมจังหวะนี้นะ เขาติดบูทพอดีนะ ฝั่งเราน่าจะยับนะ น่าจะยับเลยนะครับผมถ้าอาคาเราไม่แบก จริงๆแมตช์นี้ถ้ามีโดฟ้าตัวนี่น่าสวย โอเคตายหนึ่งนะ เราติดบูทไปแล้วหรือยังไงทำไมแบบมันไม่นั่นอ่าโอเคผมฉีกไปเลยนะครับผมผมเล่น Roger ผมฉีกนะ ผมฉีกไปเลยนะครับ เฮือเฮือ ไม่เป็นไรเลือดไปลดเลยนะครับผม โอเค อึ๊บ อึ๊บ เออเป็นไงเป็นไงไอ้น้องอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ เออมันเศร้าใจแต่ผมมีอาคาแบกอยู่ครับผม โอเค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 ยังไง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  ยังไงอะยังไง ยังไงเออพุ่งไปก่อนเฮ้อ <laughs> กันเออจะกันไว้เออล้มไม่ได้ธงเด็โอ้ชนะไปนะครับผมถือว่าเล่นยากอยู่นะ อือหือมีอาคาแบก
大丈夫さ前に進もう。太陽をいつも胸に。
โอเคครับผมมา ตานี้นะโอเด้งเรามันไม่ไม่เดินหรือเปล่าหรือยังไงนะ โอ้โหมันก็ยึดกลางไม่ทันเดี๋ยวผมก็ไม่ไม่ทันนะครับผม ยึดกลางไม่ทันก็จบ ลงไปข้างล่างก่อน เจอกับตันคิชก่อน อืม กับตันคิดก่อนนี่ไงออกธง ฮึบ นี่ นี่ กระเด็นไม่เป็นไรครับผมเลือกเขาโลนะเราให้เลือกเขาโลไป อืมลงไปฮะ เลี่ยงปะทะอาคาง่ายนิดเดียว
カムサリ ケーオー。
โอเคตายไปครับ ยึด ยึดไปยึดไป ยึดไปใครมา อืมไม่เป็นไรไปทงบน ไม่โดนนะผมเป็นมุมบัก นี่เนี่ย โอ้ยโดนใบเอาอะ เออ หนีดีกว่าหนีดีกว่าโดนใบ โดนใบก็ต้องหนีดิครับรออะไรอะ ยึดนี่ดีกว่า อืม เออเอาดิโอ้โหโดนโซโลก่อนแบบแบบผมชาร์จพอดีนะเมื่อกี้ โดนโซโลก่อนนะครับผม ปัง เดี๋ยวไรอมตะเดี๋ยวหมด บวกราคาไม่คุ้มนะครับผม โอเค เป็นใครอ่ะโอเค ได้เหลือธงเหลือธงอีเหลือธงอี ธงอีไป อืมดี ยึด เออ โดนว่ะ อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเออ อุ้ยกับตะคิดมา ออกธงเหรอจ๊ะ กับตะคิดกับตะคิดแรงอยู่นะครับผมแต่ว่าเราเราเป็นโอเด้งก็แรงนะ สวย อยู่กันอยู่กัน โอ้โหไม่ได้ว่ะตรงนี้ ไม่ได้ว่ะตรงนี้แม่งยาก ตายนะครับผม เหลือยี่สิบวิผมจะทันไหมเนี่ยโอ้เพื่อนตายหมด เร็ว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 โอ้ตัวเดียวฆ่าไม่ได้ไงวะ โอ้เพื่อนตัวเดียวเอง อืมตัวเดียว เออชนะไปโอ้โหเกือบแล้วครับผม ยิ้มไปเลยนะ นิดเดียว ตัวเดียวเอง โอเคกดไลค์กับโมเน่ไปนะครับผม มาโอเคนะครับผม มีมีมีเชิงแบบนอกเมตานิดนึงนะ ก็ยังงงว่าทำไม ช่วงนี้เกมสุ่มแปลกๆนะครับผม โอเคกลางได้ไหม กลางนี่เป็นวีวีหรือเปล่า เอาทำไมโดนโดนสะเก็ดโดนสะเก็ดด้วยวะ อ่าอ่ายังไงยังไง อืมไม่โดนใครเลยเออเออเออ เออเออ เออ สวย กระเด็นนะครับผมโหสวยงาม Roger ไหวปะน่ะ โลกาไปก่อน ปาดโลกาไปก่อน อุ้ยโดนดึงหัวใจมา ทีมมันทีมมันเล่นยากนะครับ อือหือโดนปวด โดนป่วนขนาดนั้นเลยเหรอ ทำไมมันโหดจังวะ รอวิ่งนะใครเล่นแม่งโหดจังวะ ชูก้าไหวปะเนี่ยอ้าวไม่โดนอะไรอ่ะ ตายสองไปดิ เออ หยุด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  หยุดก่อนนะครับผมธงเยอะ ธงเต็ม มันมีเคียวชิโร่ที่น่าจะเถื่อนอยู่ ด่านนี้มันเหมาะใส่วิ่งนะผมก็ต้องบอกตรง โอเค โอเค โอ้เขาช่ำกันมากเลยนะ ช่ำช่ำเหรอช่ำเหรอช่ำเหรอโอ้ทำไมเขาดอนไวจังวะ เอาชูก้าปะโถ ชูก้าแม่งทำให้มันดอทเว้ย <laughs> ผมเลยละเซ็งจริง กระเด็นอยู่แล้วนะครับผมดอทไม่ทัน โอเควิ่งไปล่างกันนะ ด่านนี้ต้องเล่นวิ่งนะครับผม โอเคยึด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 ช้าใส่ธงใส่ใส่เหรียญยึดช้ามากนะ โอเคเราไปบนนะไปบนนะ ไปบนไปบนไปบน โอเคกัดไป โอเคโอเคโอเคยึด เออเอาไปได้อยู่ ยึดอีกธงหนึ่ง ยึดอีกยึดอีก ไปดิเออได้อยู่ โอเค เออตายเคียวจิโร่เกือบ เออได้ <laughs> โอ้ยากเกิน เรียบร้อยครับผม เอาละครับก็มาสรุปกันนิดนึงนะครับผมก็เป็นไงกันบ้างสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ขอเข้ามานะครับสำหรับ Roger Oden นะครับส่วนตัวก็คือพี่อาจจะไม่ได้เล่นนานแล้วนะครับแล้วก็ สำหรับ Roger นะครับผมก็เล่นควรจะเก็บ stack ก่อนนะครับผมแล้วก็พยายาม save ตัวเองเดินบุกเหมือนเมื่อก่อนไม่ได้นั่นเองนะแต่ด่านที่พี่เล่นเป็นอาณาจักรดำมันก็อาจจะเล่นแอบเล่นยากนิดนึงนะครับผมเราเราก็อยากจะรีวิวในด่านอื่นนะครับผมแต่ว่ามันเจออาณาจักรดำพอดีนะแล้วก็เออ เจออาคาเจออาคาอินุนะครับผมเป็นผมผมถอยออกมาก่อนนะครับผมแล้วก็รอรอเขาเหมือนกับว่ารอรอเพื่อนที่เป็นสายแทงเข้าไปนะครับคือตอนนี้ Roger นะครับเล่นสายเล่นสายเขาเรียกว่าสาย sup ได้ก็ดีนะคือเหมือนกับว่าพยายามหา หาโอกาสในการเข้าทำนะครับผมแต่ว่าแน่นอนครับเมื่อเราเมื่อเรา buff เยอะๆเนี่ยเราจะเป็นเป้านะครับผมเนื่องจากว่าไคนุเนี่ยชอบเห็นว่า Roger เนี่ยเป็นขนมนะครับผมจริง Roger ไม่ใช่ขนมนะเออสำหรับพี่นะครับเวลาเจอ Roger พี่ก็ถอยเหมือนกันสำหรับพี่เล่นอาคานะเพราะว่า Roger เอ่อมันแรงมากนะครับผมถ้าแบบเราหมดอมตะเนี่ยคือเรียกได้ว่าเราสู้ยากมากๆนะครับผมสำหรับโอเด้งนะครับผมก็คือหาโอกาสในการยึดธงอย่างเดียวนะสำหรับพี่นะครับไม่ค่อยบวกเท่าไหร่แล้วก็พยายามหาหาจังหวะเข้ายึดธงแล้วถ้าเป็นด่านที่เน้นสายวิ่งนะไม่บวกเลยนะครับเน้นยึดธงอย่างเดียวนะพอยึดธงเสร็จเราไปต่อเลยนะครับเราเราดูก็เรียกว่าดูลู่ทางในการไปต่อของเราเลยนะครับผมแล้วก็ในยุคนี้ Roger โอเด้งควรที่จะเล่น sup เยอะๆหน่อยนะครับผมสำหรับใครที่ sup น้อยแบบร้อยสามสิบไปเจอไปเจออาคาร้อยห้าสิบก็สู้เขายากนะครับผมต้องบอกก่อนนอกจากเราเก็บ stack มาหรือเราติด boost นะครับผมโอเคนะมาสรุปกันประมาณนี้นะก็เล่นกะขออภัยนะครับผมแล้วก็ยังไงฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวท่าน พี่ stream นะครับอาจจะมีโอกาสได้เล่นคู่นี้อีกนะเออให้ให้น้องๆได้ดูนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ พี่ไปละบ๊ายบายโย